กินกป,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 ปากจอแล้วค่ะเมออืเอบอค่ะอะไรนะนเดี๋ยวเราจะไปพาไปกินร้านอาหารในอำเภอหาดใหญ่กันนะครัว่ามีร้านไหนเนี่ย น้ารั <anor> <ment i> ไปทางไหนบ้างอีพีหนึ่งก็คือกินแหลกร้านแปลกเมืองหาดใหญ่ก็คือเป็นร้านอาหารที่ไม่ค่อยมีใครมารีวิวแต่ว่าเราจะมารีวิวให้ดูว่ามันจะแปลกแล้วก็มันจะกินแหลกหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะไปค่ะขึ้นรถกันเลยขอมอสเดี๋ยวอ้าเหรออุ้ยอีนอปะไอนาพอแหละคนรถแดงก็น่าจะเป็นแบบพวกแบบหลังคาแดงอ่ะไปกินแหลก อพ,นนพอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน,เ,น,เ,กนเออเราก็ไปดูใต้ใต้คลิปกันว่าสำหรุว่าอีพีเดเคืออะไรกันแน่ เปิดแล้วแล้วเร็วเร็วให้เติมลิปให้เติมหน้าก่อนอ่ะลิปไม่ต้องเติมรถเพราะหน้าสวยแล้วสวยแล้วซิงเกิเจอร์คืออะไรคะรสชาติอ๋อรสชาติรสชาติแล้วแม่ค้าไม่ใช่ซิงเอร์หรอแม่ค้าอันดับสองอันดับสองเราจักดสาแล้วผัวแม่ค้าอันดับสอ๋อโอเคได้กินทั้งสามอย่างป้าแต่ขอเว้นอย่างที่สองไว้เนาะโอเคไปเราไปนั่งโต๊ะก่อนแล้วก็เราก็สั่งอ๋อร้านชื่อส้มตำสากยาวตาแมวสาเหตุที่เป็นตาแมวเพราะอะไร ตอบสายที่เป็นตาแมวเพราะอะไรอ๋อลูกชายตั้งให้ลูกชายตั้งให้เอาลูกสาวตั้งให้ลูกแม่จะเป็นตาเป็นตาแมวอาจจะบอกให้เพราะว่าเมื่อก่อนนะแมวเคยไปนอนในครุกก็ต่ำๆแล้วก็ตาแมวมันหดืดออกมาจริงหรออนลอินทานอะไรเด็ดหน้าบอกว่าไม่น้าเด็ดไม่ค้าเด็ดก็คือพักไม่อนั้นเด็ดหมูยออิสลามทานได้ลอลิน กลับกินแต่แล้ลวเวลาาคาดาส้มตำปูปลาล่าหมูยอเผ็ดแกงเลียงลาวแล้วก็ใครกินอะไรข้าวเหนียวเนาะเอาเด็ดม,มาแบบเด็ดเด็ดเลยมาครับนม่เอาแบบไรย้อยใบไ, <ป S 2> ไม้เด็ดโอเคไม่ตลกไปไหนอะ่ะเฝ้ามีคนจะขอห้องนะอ้ะอ๋อแฟนแม่เขาไม่ได่สวยแต่ว่าหัวลอยถ่ายในห้องก่อนว่าในห้องมีอะไรบ้าง ไม่ได้ดูอะไรทีอันนี้คือตอแหลอันนี้คือตอแหลอันนี้คือตอแหลทำไมวันนี้ให้เยอะพอมีกล้องค่ะอันที่เห็นก็คือจะเป็นแกงเลียงแกงแกงเรื้อแกงลาวแกงลาวอันนี้ก็จะเป็นปูปลาหมูยอต้พริกใช่ใช่อันนี้อันนี้ผักหนอกภาษาใต้เขาเรียกว่าผักหนอกอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวให้แด็ก ชิมแล้วนะอตลอดกินไม่หมดหรอกน้ำลายแตกอืออืม่น้ำลาหตลอดจ้างหลอดเล่นแค่ห้าบาทได้เลยตลอดเล่นเป็นร้อยนึงอ่ะฉ <c oughs> ันบอกแล้วนี่คืออย่างแรกของการเล่นเกินเบอร์เป่าก่อนค่ะนิดนึงใครจะงูรอบเอลอากันจอมึงไง ยังไมรู้หรอเธอคนตกหลุมทมักก็ยังมีเลยเธอนี่คืออร่อยรึวะคืออะไรนะ้นี่ยใช่แล้วตอนนี้ก็คือก<ม>ินกันอิ่มกินไม่ไ้ไม่อิ่มหรอกคือกินกันแบบพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราจะไปล้างอื่นต่อแล้วต่อไปเป็นล้างเกลวดเดี๋ยวที่อร่อยที่สุดเพราะว่านางม,มีสุดเด็ดเฉพาะนะคือนางใช้ออก<ศ>ระ,ะดูก กระดูกรู้สึกว่าจะเป็นท้ายทอยหมามากเราเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเดี๋ยวเราไปถามนางว่า,านางจะใช้กระดูกอะไรไปกันเลยป้าพอแล้วเว้่สัตว์ก็คือเราต้องเปลี่ยนแผงกระันหันเพราะว่าเราเมืเ่อกี้ปิดไปแล้วพราะนางนั้นวันนี้เหมือนนางจะไม่ขายเลยนาะงก็ปิดไม่รู้เดี๋ยวแล้ววันนี้เรามาที่ข้าวต้มรแดงกอะว่าข้าวต้มรแดงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ มีของกินอร่อยๆในหาดใหญ่ใครมาหาดใหญ่เลยมากินข้าวต้มแดง่อนแจ้ะระวังรถเอาข้าวต้มน้ำค่ะใส่ทุกอย่างค่ะใส่ค่ะใส่ใจด้วยนะคะแค่เดียวค่ะอุ้ยหมักเลยเอาหมักเลยคือพ่อค้าหมักแล้วตอนนี้มาแล้วเรามาดูอาหารดีกว่าหุยหุยร้อนร้อนตอนเอาใส่ทีแล้วแล้วก็จะได้คลายออกหมดไม่ร้อนมึง ร้อนอร่อยแค่ไข่ก็อร่อยแล้วใช่ไหมอืออร่อยเงียบจังอะทำไมเป็นป่าเช้าอ๋อพวกเพื่อเป็นป่าเช้าอมันร้อนตัวนี่ตีนไก่นะครับวิธีการกินตีนไก่คือต้องกินทั้งแบบเต็มปากเต็มคำแล้วก็ทั้งอันเลยให้เรากลัวมาที่ร้านหนึ่งคิน ไอ้นะแบตหมดงั้นเอาไปว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อกัะพรุ่งนี้นะคะแบตจะหมดแล้วแบตจะหมดใช่มึงอไงบอกกูว่าแบตจะหมดไอ้เปิดวันนี้เราจะไปกินอะไรกันเอ่ยเพื่อนเป็นผัดไทยไม่ใช่ประตูผีจะเป็นกำแพงวัดกำแพงวัดอะไรนะโคกเรียนเออของเรียนแล้วตรงนู้ว่าทำไมถึงตัดเมื่อคืนนู้นแบตหมดแบตกล้องหมดใช่ ลูกเสือเขาไม่จ <ides> ับมือขวานจับม er oh? ือก <Money. S 2> so ันมันมันไม่แฮะเอามันเหรอไม่รู้ก็คือเป็นร้านที่แบบว่าคนไม่ค่อยมากินแต่ว่ามันอร่อยมากๆแบบคนมาต่างต่างมาต่างต่างมาจากต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยมากินร้านอะไร่างนี้รู้ไหมเราก็เลยพามากินก็คืออีพีหนึ่งจะไว้นะาแล้วก็ไม่ต้องถามอีกว่ากินแหลกร้านแปลกเมืองหัวใจค่ะในรายการปากต่อรอคมเมือบ องมีกลุบไปด้วยนะถึงแล้วค่ะร้านของเราก็จะเป็นผัดไทยกำแพงวัดคลองเรียนมานั่งก่อนเปิดหรือยังคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดคลองเรียนนี่คร่างๆจะเป็นวัดคลองเรียนเนี่ยกำแพงผัดไทยนะคะผัดไทยเพชรบุรีแต่ว่าผัดอยู่ที่หาดใหญ่ก็คือกินผัดไทยนี้ก็คือจะนึกถึงเพชรบุรีใช่ไหมคะก็คืออุปโภกแล้วก็มโนขึ้นไปนักมาหอท่านอีเบลเดี๋ยวก็มาวุ่นวายโอ้ย ก็คืออันนี้เป็นอันนี้ไม่ได้สั่งค่ะอ๋อให้เสี่ยค่ะได้ค่ะใช่ค่ะแล้วมาได้นล้วมันก่อนว่านี่จะเป็นผัดไทยกุ้งสดใช่ไหมอิงอันนี้ก็จะเป็นหอยทอดขั้นแรกก็คือต้องบิดมันปลาก่อนบิดมะนาวต้องขอบอกก่อนว่ารายการรีวิวเราจะเป็นรายการที่พูดความจริงถ้าอร่อยก็คืออร่อยถ้าไม่อร่อยก็คือจะบอกเลยว่าไม่อร่อยอ๋อเส้นไม่เหนียวขี้มีกำลัง ยังไม่รู้รสเท่าที่ควรน็นี่คือยัดย่างเยวเลยถูกเอาลอะนี่ไม่เผ็ดแล้มันกินกินเสร็จอะอิมอันนคือการชิมสองจานนี่คือการชิมหรอ ยัวจ้ากินเลยน้องกินเยอะๆนะคะอันนี้ก็อร่อยนี่ก็อร่อยะไปไหนแล้วอ่ะใช่คุณเนาะกุ้งยัวจ้าค่ะเดี๋ยวไปไหนรอเดี๋ยวเราจะไปเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะต้มน้ำจิแหม่มเตรียมการเตรียมการต้มแหม่มดี๋ยงไปถูกตกไปตกไปไปไม่ถูกใช่ไหมเออเดี๋ยวตามมาไอ้นะคะก็หยุดรอก็เจอเป็นภูเก็ต ันนี้ก็จะเป็นตลาดใช่จะเป็นตลาดที่แบบขายของสดใช่กูรู้แล้วกูลืมอะไรกูลืมเปิดบันทึกเสียงคนโอคงโอเคบันทึกเสียงมั่งรถมั่งอีกโอ้โหไปกอดไอ้นะได้ไหมคะได้ครับผมไปแด้แล้วครับเอาที่เราจะไีของค้าเรามาแวะซื้อแล้วก็ทานของอุ้ยแล้วระทานขนมมันก่อนค่ะเมื่อกี้หมายิกกินปะ14บลูกค่ะ

ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นแม่มแล้วนะคะสิ่งที่พิเศษก็คือนางเขียนข้างหลังชื่อนะว่าเจ้าเก่าแต่ว่าจริงๆก็เปิดหลังเส้นแม่แก๋วยเตี๋ยวปากหมาค่ะแล้วเส้นหีต้มยำเย็นตะโฟค่ะเออโอเคไม่ได้ทําแล้วมาถ่ายใกล้ๆเลยนางให้ถ่ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของกระดูกอะไรคะอ๋อกระดูกหมูค่ะอ๋อโครมค่ะอร่อยนะคะรู้ค่ะรู้ก็เลยมาเนี่ยเชิญเลยค่ะดูวิธีต้มยำเย็นตะโฟนะคะโอเคค่ะ เชื่อนิดหน่อยนะคะน้ำตาลนะคะถัวเยอะๆค่ะชื่รสไม่นิดน้่าจะใส่เป็นชซอสแบบนั้นอ่ะอีนางมึงดูให้ดีนะโคตรตบไปเลยเนี่โอเคแต่ตกกูแล้วนะค่ะบีบ่ะโอ้ยอันนี้นะคะกากหมูโอ้ยอันนี้คือกากหมูเชี่ยวเองลูกชิ้นก็คือทำเองอ๋อโน่ค่ะโูตรด้วยบางอย่างหมูก็คือเลี้ยงเองไหมอ๋าโนค่ะโคตรในความแต่ว่าอันนี้ทำเองมาดูเร็วมามาดูไอ้นนี้ำยี่หร่าโฟนางทำเอง แต่ว่าที่อร่อยที่สุดก็คือจะเป็นยำโฟใช่ไหมแม่ยำเยนะโฟเรสอร่อคอร่อยที่อร่อยกันไม่ใช่อะไรเพราะน้ำลายแกลงไปแล้วเรียบร้อยเซมแมมร้านเลยนะคะเซมปังมากหนูไม่ได้พูดนะคะก็คือบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครมากินร้านนี้แกจะทำให้แค่พิเศษอย่างเดียวแกจะไม่ขาย40บาทพิเศษก็50 ธรรมดาก็ห้าสิบอะไรก็ห้าสิบก็คือบังคับขายมีนักศึกษามาจาับรัวมาขายไมปขายจริงหรอนี่เป็นรายการแรกหรอรถขอชิมก่อนน้ำอร่อยไหมอืมหมูแดงก็ทำเองอร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงเลยมากินทุกครั้งคือไม่ต้องปรุงเลยเพราะแม่ค้าแบบน่ารักมากให้เยอะเรามาชิมหมูเปื่อยก่อนนะอ่าหมูเปื่อยเนี่ยหมูเปื่อยอืมมาแบบ กลึดๆอ่ะอร่อยขามกุก็คือมันอร่อยเพราะว่ามันมีกระดูกต้มกระดูกใช้น้ำซุปกระดูกก็คือหวานมากรสชาติก็คือจะแบบไม่ค่อยเหมือนใครแล้วก็เทียมค่ะนั่คือนางมีลูกชิ้นหลายแบบให้เลือกมากๆเลยอันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาแล็อันนี้จะเป็นลูกชิ้นัวบล้างอร่อยแม่ค้ากับลูกค้าคือเป็นกันเองมากใจดีแกตำแกแกใจดีมากนี่ยเพเขาอะไรพูว่าปากร้ายใจดี ร้านนี้ก็คือขายดีมากขายบางครั้งขายจนแบบต้องไล่ลูกค้าออกอะแบบพอลแล้วไม่รับแล้วใช่ไหมคะแม่วันไหนขายไม่ดีนั่งร้องออเดี๋ยวพแม่ไปแล้วดิค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนนะครบ๊ายบายสวัสดีค่ะค่ะขอเจริญจบจุการศึกษาเร็วๆนะู้นั่งลงนะค่ะขอให้มีผัวไปแล้วค่ะ,ไ,ไ,ปคะไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อเสร็จสวัสดีค่ะสไปนะไปนะไป สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะร้านที่เราจะมากินก็คือร้านบัวลอยร้านแสงทองแต่ว่าคนข้างในแน่นมากมีเก้าอี้ไหมไปดูนีสถานที่นี้ก็คือบัวลอยแสงทองใช่ไหมเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะอร่อยอ๋อทันยังไม่ได้ดีเหรอแล้วกูออกรายการอยู่แล้วมาทวงตังค์แบบนี้น่าเกลียดโอ้โหก็คือเขาบอกว่าเปิดตามรอสอใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไปดีกว่าเราไปนั่งรอกินเขาด้วนะคะอ๋อนี่คือจะเป็นท็อปชิมกรอบแฮน่แหนอันนี้แหตัดกลวยกรอขอชิมก่อนนะคะเป็นขอรชิมนมสดก่อนก็คือนมสดไม่ต้อจะบอกว่ามันพิเศษก็คือนมสดต่อไปเราจะไปกินแปะก๊วยเฉยๆดูแลกไว้กับนมสดเป็นยังไงเอาแปะก๊วยนมสดมารวมกันวันนี้ก็เราแซ่บ ปิดกันละเดี๋ยวเราเข้าไปปิดรายการที่ที่สว่างกันดีกว่าโอเคก็คือสุดท้ายนี้ก็คือขอบอกก่อนเลยว่าที่มารีวิวก็คือรีวิวตามความเป็นจริงความชอบของส่วนตัวแล้วว่าจริงๆแล้วเป็นคนชอบรสชาตินี้บางคนอาจจะแบบกินร้านนู้นร้านนี้รู้สึกว่าโอเคอร่อยอาจจะแบบแตกต่างกันดังนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่คนเนาะอ,อย่าดราม่าก,กันเลย โอเคสไตล์นี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ mm hmm. เพื่อมีอีพีต่อไปเนาะสำหวันนี้พวกเราไปแล้วเนาะบ๊ายบาย